ตึกแต่แนวกินอยู่นั่น <laughs> ก็เลิกไปได้
ถ้าใจบ่อยากมาทางนี้เฮ็ดจั่งใดแต่
นั่นเนี่ยเลิกยากแต่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วไม่แน่นะปฏิบัติธรรมแล้วบางทีจิตมันจะเบื่อเอง เกิดความเบื่อเอ้ากินได้ก็เห็นมีประโยชน์อย่างน่ามีแต่ทำลายร่างกายตัวเองอ่ะแต่มันก็เป็นคนๆได้ไม่ไงเพราะคนเลิกสังเกตดู คนเลิกยาพระที่ท่านเคี่ยวหมากเลิกยาดูดเลิกไม่ได้ก็หลายบ่แม่นแต่ว่าเรื่องเหล้าดอก <laughs> เนาะ มันเป็นคนๆบางคนก็เลิกได้บางคนก็เลิกไม่ได้ ก็เลยว่า หาแจกไปเรื่อยไปเนี่ยไม่ไงเขาไม่ใช่กอายุมากกันเนาะ มันมีภาพมาแจกทำมาถึงบ้านเนาะจะไปคิดหรือว่าเอาการปฏิบัติจะบรรลุเร็วขนาดนี้มันไม่มีใครคิดเนี่ย ใช้เวลาเพียงว่าไม่เกิน3 นาทีอ่ะ
แต่ก่อนมันก็
คือจะทำตามกับ ไม่เกิน1 นาทีบรรลุธรรมเลยนะ บรรลุธรรมก็หมายถึงจิตไม่มีความหลงไม่มีความทุกข์นั่นเอง แต่ว่าหลังจากปฏิบัติแล้วไอ้ความหลงความทุกข์เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยที่เราสัมผัสรับรู้อันเป็นกิเลสจรเด้อ
มันอยู่กับใจรัก
มันเป็นเรื่องความคิดของอื่นจรเข้ามาสู่จิตเด้อ นะเข้าใจกันเป็นของไม่เที่ยงเป็นความไม่ยึดมั่นถือมั่นกันแต่จิตมันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเองในธรรมชาติเลยจิตนั่นแต่จิตผู้รู้ความรู้สึกอ่ะ ความรู้สึกอยู่ในจิตอยู่ที่นั่นนะเพราะงั้นนะ นึกถึงลิ้นปี่เนี่ย ไม่ใช่นึกถึงลิ้นปี่คิดถึงลิ้นปี่ตรงเนี้ย เนี่ยถูกนั่นแหละเพ่งตั้งเนี่ยประคองประคองจี้เพ่งบีบ ประคองมองจี้แล้วก็พร้อมก็บีบให้เล็กเท่ากับปลายเข็มเนี่ยนี่แหละเดี๋ยวจิตกับกิเลสก็แตกพั่วพั่วจิตอย่างเร็วเลย นะพุ่งพุ่งเลยนะ ตั้งแต่หนึ่งสองนี่ประคองจี้ไปเลยไม่ใช่ คิดถึงลิ้นปี่ประคองประคองแล้วก็จี้ไปเลยนั่นแกรุดแล้ว จี้แกรุดแล้ว นะของไม่ใช่เนี่ยห่วงลูกสาว <laughs> ไม่ใช่เอา เนี่ยจี้ไปลิ้นปี่เนี่ยคิดถึงลิ้นปี่แล้วเพ่งไปลิ้นปี่เนี่ยไม่ใช่ ถึงไหนละรุดละแตกละนะดู คืออาการจิตรุดจากจิตเนี่ยไอ้เชื่อความหลงรุดจากจิตมันจะเบา จะเบาสบายบางคนก็อาจจะสัมผัสรู้ว่ามันรุดออกจากจิตเลยคือความหลงอาการหลงรุดจากจิตเลยเหรอจิตจะเป็นจิตวางเอง นี่พอสักพักในความรู้สึกจะหมุนกันไปทะลุหนังหัวตนเองทีนี้ก็จะเริ่มจากฝ่าเท้าขึ้นใหม่ทีนี้9 เดือนจะเต็มกายแล้วที่มาสว่างเป็นอุคคหนิมิตสว่างจ้าเหนือหัวตนเองนะประมาณ9 เดือน นับ9 เดือน9 เดือนของทุกปี นั่นแหละจิตจะมาสว่างเหนือหัวจ้าเหมือนมันแยกระหว่างโลกกับจิตนั่นต่างหากกันเลยอยู่คนละซีกกันเลยแล้วจิตออกมารับรู้ข้างนอกได้แต่ก่อนจิตจะไม่ทะลุหนังห่อหุ้มเลยพอหลังจากจิตสิ้นเชื่อความหลงแล้วมันจะทะลุหนังห่อหุ้มอย่างสี่ได้ไม่ไง ทีนี้หลังจากบรรลุธรรมแล้วเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าบรรลุธรรมจริงไหมเนี่ยตรงลิ้นปี่จะเป็นช่องว่างนี่พอเราไปนึกถึงลิ้นปี่มันจะมองไม่เห็นเลยทีนี้จะเป็นรู้สึกว่าเป็นช่องว่างแหวกอยู่ จะมีอาการเจ็บๆคือนี้พอนึกไปแบบมันพุ่งพุ่งเลยความคิด ใหม่ๆเป็นยังไงเลยความคิดจะพุ่งพุ่งแล้วกิเลสก็จะเพิ่มขึ้นระหว่าง7 วันเนี่ย พอหลังจาก7 วันไปแล้วกิเลสก็จะเบาลงจิตก็จะวางอารมณ์ได้ไวขึ้นง่ายขึ้นพอเราวางปุ๊บนี่มันจะตัดเวทนาได้ไวนั่นเอง ให้เข้าใจไว้ความทุกข์กับความหลงเป็นกิเลสจรเป็นความคิดคนอื่นจรเข้ามาในเรื่องเดียวกันสัญญาเดียวกันที่เรากำลังคิดถึงคำนึงถึงนั่นแหละหรือปัญหาที่เผชิญอยู่นั่นแหละแล้วก็ตีความหมายมันไม่เที่ยงเราก็วางไปแหละวางไปกับสำรวมรักษาจิตไปเนี่ยไม่ไงมันจะนิ่งดอกต่อไปนี่มันจะนิ่งกว่าสติเป็นมหาสติเนาะจิตมันก็ นิ่งง่ายนี่พอประมาณจากวันนี้ไปประมาณ3 เดือนเดือนที่3จะสงบดีมาก สงบแล้วหนาหนาวก็จิตก็สงบดีหนาหนาวนี่พอคนไม่ค่อยส่งจิตออกนอกที่มีแต่รู้อาการกายหนาวอยู่นี่เป็นอย่างงี้ ก็ทำให้ภาวนาได้เข้าใจได้ไวขึ้นนะขอแต่ว่าสำรวมรักษาจิตไปเรื่อยเด้อมีไงเด้อ นี่ได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าจิตตนเองมีกิเลสไม่มีกิเลส เพราะยังไงมันมีกิเลสจรเข้ามาสู่กระทบจิตอยู่แล้ว นั่นมีท่านเอาลูกชายเนี่ยเอาแกนึกถึงลิ้นปี่ดูเนี่ยคิดถึงลิ้นปี่ตรงเนี้ย ลิ้นปี่คิดถึง คิดถึงลิ้นปี่นะเอาเพ่งท่านนี่แกเพ่งดู เมื่อกี้แกลองทำตามอยู่ถึงไหนนะเอารุดเหรอ <laughs> รุดเหรอดังพึดเลย เอาโล่งไหมรู้สึกโล่งไหม ลองเพ่งดูพอคองจี้เพ่งลิ้นปี่ดูโล่งไหมโล่งแล้วหมดแล้วกิเลสแตกมันละ เอาพอแกทำตามอยู่เมื่อกี้ตอนบอกไม่ใช่นะบอกกับแม่นะแกทำตามอยู่เห็นไหมล่ะง่ายไหมล่ะ ทีนี้ก็ได้ไปนิพพานนะตัวที่นี่ว่าจิต
ขอถามท่านอาจารย์
นะ ว่า
แต่ก่อนไปอยู่วัดป่าที่เดินจงกรมเนี่ยที่เดินไปจะเห็นภาพเจ้าของเดินออกไปก่อนเจ้าของเนี่ยมันเป็นไปได้บ่
ฮะ
เนี่ยโยมเดินจงกรมนะแล้วเห็นภาพเจ้าของเนี่ยเดินออกก่อนหน้าเจ้าของแล้วก็ไปยืนรับต้นไม้มองดูเจ้าของอีกนะมันเป็นไปได้
อ๋อมัน ก็เป็นไปได้เด้ ไม่ไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องจิตความนึกคิดปรุงแต่งสัญญาบางทีใหม่ๆเราอาจจะ ไม่ทันความนึกคิดปรุงแต่งของตนเองโดยส่วนมากคนภาวนาใหม่ๆคือคล้ายๆก็อยากเอ๊ะเราจะมีเป็นคนมีฤทธิ์หรือเปล่าเนาะก็ค่อนข้างอยากมีฤทธิ์นะแต่อยากรู้ว่าตนเองจะมีฤทธิ์ไหมนะ ก็จะมีโอกาสเป็นไปได้อย่างเงี้ย หรืออาการเรานี่นะกตีความหมายโอ้มันเกิดจากความนึกคิดปรุงแต่งแล้วก็เรียกดอกเพราะของทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายพอก่อนตายเราก็วางหมดทุกสิ่งทุกอย่างจิตก็เข้าสู่นิพพาน ตอนนี้จิตก็เป็นแปรสภาพเป็นนิพพานแล้วเป็นจิตว่าง จิตมันจะว่างเองในธรรมชาติไม่ปรุงแต่งเพิ่มแต่ความนึกคิดปรุงแต่งเพิ่มเกิดจากสังขารความนึกคิดปรุงแต่งของคนอื่นแทรกเข้ามาแต่เป็นกรรมเกี่ยวเนื่องกันอาศัยกันระหว่างความคิดเราเนี่ยบางครั้งเราก็ยิบยกขึ้นมาใช้สอยบางครั้งเราก็มันมีประโยชน์เราก็วางอะนะ ไม่มีอะไรดอก มันเป็นแต่ของแต่ว่ารู้ไปวางไปน่ะไม่ไง ง่ายบ่ไวเนาะเบาบ่ โล่งเนาะ